วันนี้จะพาทุกคนไปเก็บอินทผลัมนะคะสวนนี้เป็นสวนใกล้ๆบ้านค่ะ ใกล้ๆหมู่บ้านนะ พอดีเขาเพิ่งปลูกมาได้ 3 ปีนะ เป็นสวนของเพื่อนพี่สาวนะคะ ก็ 3 ปีมีลูกดกมากนะคะ แม่อยากมาดูก็เลยพาแม่มานะคะ เขาขายถูกมากกิโลละแค่ 100 เองทุกคน
ขาดทุนแล้ว
วันนี้ก็เลยมาบุกที่สวนเลย เขาให้ตัดเองเลยนะคะ ประมาณ 6 ช่อนะคะ 6 ช่อ 1 กิโล กะได้เป๊ะมาก กลับบ้านลองไปชั่งดูนี่ตรงเป๊ะเลยทุกคนค่ะ ได้ตัดเองได้ถ่ายรูปสวยๆ คือต้นเนี่ยเขาปลูกแค่ 3 ปีเองอะค่ะ มีลูกละ
ตัดอะไรนั่นได้เขียวอือเลยแม่อันนั้นเขียวอยู่แล้วในมือ
แม่ก็อยากตัดบ้าง แม่อยากมาดูค่ะ แม่อยากปลูก แม่อยากมาดูพันธุ์ พอดีเขาก็มีพันธุ์ให้อยู่แต่ต้องขุด เขาหาคนขุดยังไม่ได้แม่ก็เลยยังไม่ได้พันธุ์กลับบ้าน แม่อยากปลูก ที่บ้านก็ปลูกทุเรียนนะคะ ปลูกทุเรียน2ต้น ขึ้นสวยมากน่าจะประมาณ 3 ปีแล้วไม่รู้กี่ปีจะได้กินทุเรียน แม่เลยอยากลองปลูกอินทผลัม แม่เป็นคนมือเย็นค่ะ ปลูกอะไรก็ขึ้น ปลูกอะไรก็งาม ดูค่ะ อร่อยนะคะแบบดิบ
นั่นแหละล่วงมาแล้วนะ
แบบสุก
ได้ อาจจะได้สองเลย
เขาเรียกว่าไงอะ ก่อนที่เขาจะเอาไปแปรรูปอะ
เพราะว่าเขาหนึ่งเออเขาอาจจะเอาหนึ่งแล้วก็ให้คุณสองเพราะคุณบอกว่า
อร่อยมาก ไม่รู้ว่าแม่ชอบกิน